สวัสดีครับ ผมท็อป Soccerguru ครับ ทีนี้วันนี้ครับ มีอะไรจะมาให้ดูเล่นๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะได้ไปรีวิวจริงๆ เมื่อวันก่อนเนี่ยผมได้ไปร้าน Soccer Gate มาหรือ Scuff เนี่ยแหละนะครับ เจ้าของร้านเขาเรียกผมไปดูรองเท้าอยู่คู่หนึ่งนะครับ Asics Ds Light AG นี่คือเจ้าแรกในประเทศไทยแบบ Official นะครับ ที่มีการนำ AG เข้ามาในยี่ห้อของ Asics ทีนี้เรามาดูกันว่าสิ่งที่อยู่ในถุงเนี่ยหน้าตาจะเป็นอะไรสีอะไรนะครับ แกะกล่องมาเลยนะครับ ป๊าบกล่อง ASICS นะครับ ตามสไตล์ดูข้างกล่องก่อนนี่เลย รู้ว่า AG จริงไม่จริง Asics DS Light AG นะครับ มีสีบอกเลยชัดเจน ราคาป้าย 4,700 บาทนะครับ ใส่ทุกอย่างตามนี้หมดนะครับ มาดูกันข้างในเป็นยังไง นี่เลย นะครับ DS Light AG นี่ชุดเพลทพื้น AG จะเป็นอย่างนี้ของ ASICS นะครับ ชัด สีแดงอลามปุ่มสั้นนะครับ ปุ่มเตี้ยมากสังเกตดูนะครับ ปุ่มไม่สูงเลยนะครับ นี่แหละคือทีเด็ดนะครับ ของสนามหญ้าเทียม เทคโนโลยีเจลนะครับ ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับของ ASICS นะครับ สีน้ำเงิน เข้มชัดเจน ข้างหน้าเป็นจิงโจ้นะครับ ตรงนี้สังเกตได้หนังจิงโจ้ นิ่มเลยนะครับ ฟูเลยนะครับ เป็นอัดเป็นลอนเลย นะครับ ข้างๆเป็นโลโก้ ASICS อันนี้ไม่ใช่รอยแตกนะฮะ นะครับ โลโก้เขานะครับ เป็นรอยอัด texture ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอารายละเอียดมาดูว่าเขาสื่ออะไรถึงอะไรนะครับ มาดูรูปลักษณ์กันไปก่อน ข้างหลังก็จะเป็นหนังสังเคราะห์นะครับ ข้างในบุด้วยกำมะหยี่อย่างดี นิ่มเชียร์ โยนทิ้งไปก่อนนะครับ นี่ป้ายเป็น ASICS นะครับ แกะได้หรือเปล่าวะ ก่อน ดึงพื้นรองดึง soft ออกมาได้ นะครับ นี่ ASICS ชัดเจนนะครับ พื้นแหกให้ดูเลย มี serial มีเลขอะไรข้างในครับ ไซส์ ผมไปลองที่ร้านมาแล้ว ปกติผมจะใส่ ASICS เนี่ยผมจะใส่ 260 ลดไปไซส์หนึ่งครึ่งไซส์ นะครับ นี่จะผมก็เอาทรงไซส์มาเลยเพราะผมไปลอง 260 มาแล้ว แน่นเอียดนะครับ พอ 265 โอ้สบายนิดนึงเดินนิดนึง นะครับ อันนี้เท้าบานผมแนะนำตรงๆเลย ขนาดผมเท้าเรียวเนี่ยผมยังใส่ 265 ตรงเป๊ะเลย นะครับ และ ASICS นี่ทำในเวียดนามนะครับ โอ้โห ทีเด็ดนะ ตรงนี้ก็จะเป็นการสกรีนลายนะครับ ทีเด็ดมันมาอยู่ตรงนี้ นี่ปุ่ม AG นี่ นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวเต็มหรือประสิทธิภาพ เดี๋ยวลองติดตามกันดู นะครับ ว่าเป็นยังไง แต่บอกเลยว่า สีนี้ เตะทั้งตาเตะทั้งใจเลยนะครับ เดี๋ยว เร็วๆนี้ผมจะทำรีวิวมาให้ดูว่าเจ๋งแค่ไหนนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ติดตาม Soccer Guru ครับ